ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันโดนแฟนบอกเลิกเป็นของน้องมีนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย เย่เย่วันนี้เป็นวันครบรอบโอเค ตอนไหน แฟนจะมารับละเนี่ยอุตส่าห์แต่งตัวสวยๆว้ายตายแล้วน้องเหมียวทำไมแก นอนแองแมงอยู่ในท่าแบบนี้ละเนี่ยโอ้ยฉันละนึกว่าแกจะเป็นไรไปโอเค เดี๋ยวไปเอาตังก่อนดีกว่าเนี่ยฉันแต่งตัวสวยมากเลยเสื้อผ้าก็เป็นของรุ่นแม่ฉันพอดีมันเป็นมรดก <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวรีบขี่รถไปรับแฟนดีกว่าตอนนี้แฟนเป็นยังไงบ้างเนี่ย เจ๊หลบทางหน่อยโอ้ยเกือบแล้วนะเจ๊เกือบได้ไปที่โรงพยาบาลแล้ว มาแล้วคุณเอิมพอดีผมมีเรื่องจะบอกนะมีเรื่องอะไรหรอคะเอ๊ะแต่ว่าพาฉันไปที่ร้านคาเฟ่แมวหน่อยได้ไหมคะ เอิมไม่ได้อ่ะคุณงั้นไปที่ร้านคาเฟ่ ตรงแถวบ้านเราไหมโห โอเค ไม่เป็นไรคุณไปที่ร้านคาเฟ่แถวบ้านเราก็ได้เอ๊ะแต่ว่าเรื่องที่คุณจะบอกน่ะมันคือเรื่องอะไรหรอ เอิมเอิมอ๋อเรื่องเอิมไม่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 คุณผมหมายความว่าเอิม ผมจะ เอิมงั้นเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวคุณเสร็จเลี้ยงพวกขนมเดี๋ยวผมค่อยจะบอกคุณโอเคไหมเนี่ยคุณไปนั่งตรงนั้นสิดูสิมีคู่รักด้วยเนี่ยเราก็เป็นคู่รักกันเนี่ย มา เอาอะไรก็เอาเลยนะเพราะว่าเนี่ยจะเป็นมื้อโอเคเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเนี่ยคุณฟังผมให้จบก่อนสิ เอิมฉันขอโทษนะพอดีฉันหิวมากเลย เอิม คุณกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยจะบอกโอเค อืมอร่อย อร่อยมาก อืม เรื่องนั้นก็คือ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบของเราแล้วใช่ไหมงั้นเลิกกันเถอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่นี่คุณพูดใหม่อีกทีได้ไหม เราเลิกกันเถอะ ว้ายตายแล้วแก ตายแล้วคุณแฟนนู่นน่ะตรงนั้นบอกเลิกกันใช่แล้วเห็นเพิ่งคบกัน ฮะนี่นี่นี่คุณจะเลิกกับฉันไม่ได้นะเนี่ยผมหมดรักคุณแล้ว คุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งไป ไม่คุณไม่ต้องมาแล้วผมมีคนใหม่แล้วฮะนี่ นี่มีคนใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็เมื่อที่คุณไม่รู้ เฮ้ยที่บอกเลิกไปไม่ใช่ว่ามีคนใหม่นะแต่แค่อายคนอื่นเขาน่ะดูสิเราน่ะมันหน้าตาดีเกินไปไหมโอ้ my god เราน่ะมันหน้าตาดีเกินไป เราไม่เหมาะกับคนอย่างเธอหรอก ใช่และเธอเป็นแค่เด็กเนิร์ดแว่นนะเตอะแว่นสีเขียวไข่พาใส่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะนี่นี่นี่แฟนฉันบอกเลิกฉันเหรอเนี่ยนี่ นี่คนดูคุณนะสิบอกเลิกกันฮะเฮ้ยดูสิเราคบมาได้โคตรนานเลยเฮ้ยนี่ คนในร้านก็นินทาฉัน <laughs> ไม่เป็นไรฉันดูหนังบ่อยหนังพวกซีรีส์หนังพวกดราม่าแนวเปลี่ยนแปลงตัวเองโอเคฉันก็ต้องเริ่มจากตัดผมโอเคผมเนี่ย ก็ โดนคนล้อว่าใส่วิกหรือเปล่าวิกบ้านแกสิเป็นแบบนี้ <laughs> โอเค ร้านตัดผมอยู่ไกล โอเคถึงแล้ว พี่พี่คะพี่ตัดผมค่ะขอเอาสวยๆแบบให้เขาสะดุ้งให้เขากลับมาคืนดีเลยนะคะได้เลยจ้ะ เนี่ยน้องต้องตัดทรงผมแบบทรงบ๊อบสั้นเสร็จแล้วก็มีหน้าม้าได้เลยค่ะพี่เอาทรงเอ้ยพี่อย่าอย่าพี่ ทรงเมื่อกี้เหมือนจิตทะเลเลยโอเคเอาทรงนี้ใช่ไหมจ๊ะค่ะพี่ทรงนี้แหละนี่ค่ะตังได้เลยจ้า โอเคขั้นตอนต่อไปฉันต้องถอดแว่น หนึ่งเดือนผ่านไป เร็วเหมือนโกหกแต่ที่จริง ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าหนึ่งเดือนจริงหรือเปล่าผมยังไม่ยาวขึ้นเลยโอเค ถือเอาอันนี้เอ๊ะใครมันมายืนซื้อของตรงนั้นแล้วเนี่ยจะเข้าไปซื้อก็ไม่ได้ยืนเลือกอยู่นั่นแหละว้ายฉันล่ะหิวฉันอยากกิน โอเคอยากกินเฉาก๊วยรสนั้นยืนบังทำไมเอ่อพี่พี่คะรบกวนหลบหน่อยค่ะอ๋อขอโทษครับเอ๊ะแต่ว่าเสียงคุ้นๆนะฮะอาจ้อยนี่นี่นี่มันเมแกนนี่ ฮะนี่นี่มันคุณนี่ ผมไม่ได้ชื่อคุณผมชื่อจิ้งเหลวนี่มันจิ้งเหลวนี่ นี่ นี่ทำไมคุณถึงสวยขนาดนี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สวยมากเลย อ๋อโอเค ยังไงแฟนใหม่ของคุณก็อาจสวยกว่าฉันก็ได้เนี่ยผมเลิกกับคุณไปผมยังไม่เคยมีแฟนใหม่เลยนะ นี่ไม่ต้องมาพูด ผมแค่โกหกคุณ จะโกหกทำไมล่ะเนี่ยเอาข้าวกล่องด้วยค่ะเวฟค่ะ อืม อร่อย เอาช็อกโกแลตด้วยค่ะ นี่เลยจ้ะทั้งหมดบลาบลาบลาจ้ะ นี่ค่ะพี่ ขอบคุณจ้า นี่นี่คุณกลับมาคืนดีกับผมหน่อย คุณสวยมาก คุณ เฮ้ยคุณ คุณกลับมาคืนดีกับผม โอ้ย ฉันได้ยินเสียงมีนกแหกปากแถวนี้ ฉันว่าหมาเห่าหรือเปล่าเนี่ย เห่าเป็นดนตรีไพเราะ มากเลยอะนี่ฉันประชดนะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย